จะเอาอะไรไว้ตรงไหนดีนะ ดูวิ่งไปหมดเลย เอาเอาไปไว้ตรงน้ำตาลตรงนู้นนู้นนู้นนี่นี่เอาไว้ข้างหน้านู่น เอาอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆรอหน่อยรอหน่อย
นี่นี่นี่
นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดอะไรกันวุ่นวายเสียงดังพี่อ่านหนังสือไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ก็ก็ทำให้บริษัทมันดูสวยงามไงพี่มันจะได้แบบว่าเป็นระเบียบเรียบร้อย
อ๋อ แล้วเธออะ
เผาผลาญไขมันค่ะคุณพี่จัดของ
อ๋อแอบแฝงแอบแฝงเอาละนี่นี่ใจเย็นๆนะนี่ก็แอบแฝงจะเผาผลาญไขมันนี่ก็อยากจะเป็นดาวเด่นของออฟฟิศเชื่อพี่มีเคล็ดลับดีๆหาอ่านได้จากนี่เลยค่ะ นิตยสาร Spicy ฉบับนี้ค่ะหน้าปกน้องน้ำตาลค่ะก็ยังคงรักษาเคล็ดลับดีๆต่างๆมากมายเลยนะคะไว้ได้อ่านกันเก้าเคล็ดลับเพิ่มการเผาผลาญให้กับร่างกายอยากผอมอยากหุ่นดีหาอ่านได้จากนิตยสารเล่มนี้ค่ะแล้วก็ยังมีอีกคือแปดวิธีเพิ่มความเก่งให้กลายเป็นดาวรุ่งในบริษัทลองหาอ่านดูนะจะได้เป็นคนเก่งๆเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนๆในบริษัทนะจ๊ะเห็นไหมคะว่านิตยสาร Spicy แต่ละเล่มไม่เคยทำให้คุณผิดหวังจริงๆค่ะ ฉะนั้นอย่าลืมนะคะ Spicy Spicy ค่ะ
สนับสนุนโดย สไปซี่ นิตยสารผู้หญิงที่มียอดขายสูงสุด